สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Robin นะครับ Nb411 นะครับ เก่าญี่ปุ่น สภาพสวยๆนะครับ เดิมๆ เครื่องไม่รื้อไม่ซ่อมนะครับ ก็มีครอบท่อเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าเดิมมันทับกันมาแตก ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์เดิมนะครับ ตัวนี้มีวาล์วลดแรงอัดนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาอุดมานะ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังนะครับ แน่นๆเลยนะครับ เครื่องแจ๋วๆนะครับ เดินเบานิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม้มันดังหน่อยนะครับ เอาไม้มาร้อยมันสูงขึ้นมาหน่อย กล้องมันจะได้เห็นชัดนะครับ สวยๆเดิมๆ นี่ครับ เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ แถมบางหญ้าสายสะพายใบตัดครบนะครับ นวมเดิมๆนะครับ หางเดิมนะครับ ชักอาจจะระวีให้ใหม่หมดนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งาน สภาพสีสันยังสวยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับครับ ตัวนี้มันมีวาล์วลดแรงอัดนะ แต่ญี่ปุ่นเขาอุดมา นี่ครับ ก็ บางทีวาล์วลดแรงอัดมันค้างนะครับ อุดไปสักก็ดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่จุกจิก เผื่อคนสนใจนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ดูคาบูครับคาบูมิคุนินะครับ นี่เห็นไหมคาบูมิคุนิแท้ แข็ง6หลักนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเครื่องเดิมๆไม่ลืมไม่ซ่อม เอาขอบคุณครับ